สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนะคะ เราก็ยังอยู่กันที่เรื่องของการบวกลบคูณหารระคนนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะคะ โดยจะมีเรื่องของโจทย์ที่มีวิธีคิดตั้งแต่ 2 วิธี 3 วิธี และ 4 วิธีขึ้นไปนะคะ คือมีบวกลบคูณหารระคนปนกันอยู่ในโจทย์ข้อเดียวกันเลยนะคะ เพื่อฝึกทักษะความเก่งของเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปอธิบายและไปเรียนรู้กันนะคะว่าเราจะมีวิธีการคิดอย่างไรนะคะ ให้ได้ผลลัพธ์ออกมาที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายวิธีการขั้นตอนของการทำโจทย์นะคะ เรื่องของการบวก ลบ คูณ หารระคนกันนะคะ อย่างตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้ดูนี้นะคะ เป็นโจทย์ของการคูณกับบวกนะคะ อยู่ในโจทย์เดียวกัน เราจะต้องทำโจทย์ในวงเล็บก่อนนะคะ คือเอา 36 คูณ 15 มาคิดก่อนนะคะ โดยเดี๋ยวคุณครูจะตั้งนะคะ แยกสีให้เด็กๆเห็นชัดเจนเลย 36 ตั้ง แล้วคุณครูจะคูณด้วย 15 เดี๋ยวครูจะแยกหลักเลยนะคะ หลัก 10 ครูใช้เลข 1 หลักหน่วยนี่เลข 5 และใช้คนละสีกันแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มคูณหลักหน่วยซึ่งเป็นสีฟ้าก่อนนะคะ ต้องไปคูณกับเลข 36 นะคะ อันดับแรกคูณหลักหน่วยก่อนค่ะ 5 คูณ 6 5 6 30 ต้องใส่ 0 แล้วก็เอา 3 ไปทดในหลักถัดไปคือหลัก 10 นะคะ ต่อไป 5 คูณหลักหน่วยแล้ว 5 ต้องไปคูณหลัก 10 ด้วยนะคะ คือ 3 5 คูณ 3 ได้ 15 15 บวกทดอีก 3 เป็น 18 เด็กๆก็ใส่ 8 ในหลัก 10 แล้วก็ดัน 1 ไปในหลักร้อย เพราะฉะนั้น 36 คูณ 5 ได้ 180 นะคะ ต่อไปเราไปเริ่มกันที่หลัก 10 สีแดงนะคะ เดี๋ยวครูจะใช้สีแดง ให้เห็นเลย สีแดงก็คือหลัก 10 ก็คือ 1 10 เราก็จะต้องไปคูณกับ 36 เช่นกันนะคะ โดยเอา 10 ไปคูณกับ 6 ก่อนนะคะ 1 คูณ 6 หรือ 10 คูณ 6 ก็จะได้ 60 เพราะฉะนั้น 0 ตัวท้ายคุณครูบอกว่าเด็กๆสามารถเติมไว้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วผลคูณที่เราได้ก็ต้องใส่ให้ตรงกับหลักเลข 1 นะคะ 1 คูณ 6 ได้ 6 หรือ 60 นั่นเอง ต่อไปเอา 10 ไปคูณกับ 30 นะคะ ก็คือ 1 คูณกับ 3 1 คูณ 3 ได้ 3 หรือ 10 คูณกับ 3 ก็คือ 300 เพราะฉะนั้นรวมกันเป็น 360 นำผลลัพธ์จากการคูณหลักหน่วยและหลัก 10 มาบวกรวมกันจะได้ 0 บวก 0 ได้ 0 8 บวก 6 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 1บวก3เป็น4บวกทดอีก1เป็น5ได้540แบบนี้นะคะ ยังไม่จบนะคะเราได้540แล้วเรายังต้องไปบวกกับจำนวนที่โจทย์ให้มาอีกนะคะนอกวงเล็บก็คือ 1,389 เด็กๆก็ตั้งบวกกันได้เลยนะคะเราสามารถบวกกันในแนวตั้งแบบนี้ทีเดียวได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะคะหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อยขีดเส้นใต้ ระหว่างตัวบวก แล้วก็จับบวกกันเลยค่ะ9บวก0ได้9 4บวก8เป็น12ใส่2ทด1 5บวก3เป็น8บวกทดอีก1เป็น9 1ในหลักพันไม่มีตัวบวกชักลงมาเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงได้คำตอบว่า 1,929 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างของการคูณหารระคนบ้างนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันบ้างนะคะเด็กๆโจทย์ข้อนี้บอกว่า วงเล็บเปิด630หารด้วย9วงเล็บปิด บวกกับวงเล็บเปิด32คูณ15วงเล็บปิด เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะจะมีวิธีการหาค่าของผลลัพธ์นะคะ3วิธีด้วยกันนะคะคือการหาร การคูณแล้วก็นำมาบวกในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อันดับแรก คุณครูบอกว่าเด็กๆจะต้องเริ่มทำจากในวงเล็บก่อนนะคะโดยเด็กๆสามารถทำในวงเล็บที่เป็นการหารหรือเป็นวงเล็บการคูณก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยจับมาบวกกัน ตัวอย่างเดี๋ยวคุณครูจะเอาวงเล็บการหารมาคิดให้ดูก่อนนะคะ คุณครูก็เริ่มตั้งเลย ต้องตั้งสัญลักษณ์การหารไว้แบบนี้นะคะแล้วก็630ตั้งอยู่ข้างใน9เป็นตัวหารอยู่ข้างหน้า9หาร6ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเพราะ9เริ่มต้นก็คือ919แล้วนะคะค่าก็จะเกินไปเราต้องนำ6ในหลักร้อยไปรวมกับ3ในหลัก10เราจะเรียกว่า63 10นะคะหรือเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่า63 9หาร63ได้ไหมคะ คุณสมบัติการหารและการคูณสัมพันธ์กันก็คือ เอา9คูณอะไรได้63ยังจำกันได้ใช่ไหมคะในเรื่องการหาร เรามาช่วยกันหารเลยค่ะ9หาร63ได้เท่าไหร่ก็ท่องว่า9คูณอะไรแล้วจะได้63 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63คุณครูได้7ครูก็ใส่7ไว้นะเอาใหม่นะคะ ไม่สวยไม่สวย คุณครูก็ใส่7ไว้ในหลัก3นะคะในหลัก10เพราะคุณครูนำ6มารวมกับ3จะไปใส่ในหลัก6ไม่ได้นะคะต้องใส่ให้ตรงกับในหลัก10คือ3นี้นะคะ แล้วก็ตั้ง 9 7 63 ไม่เหลือเศษเลยเป็น0นะคะ เหลือ0ตัวสุดท้าย ต้องชักลงมารวมนะคะ ถึงตรงนี้จะไม่ใช่0เป็นตัวเลขอื่น 1 2 3 4 5 6 นะคะ เด็กๆก็ต้องชักลงมาก่อนนะคะ แล้วค่อยหาค่าต่อนะคะ 9 หาร 0 ได้ไหมคะ คือ 9 คูณอะไรได้ 0 อันนี้คุณครูก็เคยสอนไปแล้วว่า การจะทำให้ค่าของตัวเลขกลายเป็น 0 ก็คือต้องคูณ 0 เท่านั้น เพราะฉะนั้นจะทำ 9 ให้กลายเป็น 0 เราก็ต้องเอา 9 คูณกับ 0 ก็ต้องใส่ 0 ไว้แบบนี้นะคะ จึงได้ 0 ลบกันก็หมดไป ยังไม่จบนะคะ เราพักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาคิดในวงเล็บด้านขวานะคะ วงเล็บของการคูณ คุณครูจะใช้สีแดงแทน ต่อไปคุณครูก็ตั้งเหมือนเดิมเลยค่ะ 32 ตั้ง ให้ห่างกันนิดนึงนะคะ เวลาเด็กๆแสดงวิธีทำตัวเลขจะได้ไม่ตีกันนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อนเลยค่ะ 5 คูณ 2 5 2 10 ใส่ 0 ไปทดในหลัก 10 ถัดไป 5 คูณ 3 ในหลัก 10 5 3 15 15 บวกทดอีก 1 เป็น 16 ใส่ 6 ในหลัก 10 ก่อนนะคะ แล้วดัน 1 ไปในหลักร้อย ต่อไปเราต้องเอา 1 หรือในหลัก 10 เนี่ยนะคะ ไปคูณกับ 32 โดยเริ่มจากคูณหลักหน่วยก็คือ 2 1 คูณ 2 ได้ 2 เพราะฉะนั้นจำได้ไหมคะ คุณครูบอกว่าให้เราใส่ 0 รอไว้ก่อนได้เลย ในบรรทัดของหลัก 10 ที่จะต้องไปคูณนะคะ เพื่อไม่ให้เราใส่หลักผิดแล้วก็งงนะคะ ต่อไป 1 คูณกับ 2 ในหลักหน่วยแล้ว ต้องไปคูณกับ 3 ในหลัก 10 ด้วย 1 คูณ 3 ได้ 3 หลังจากนั้นเราต้องจับบวกกันนะคะ จึงจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง 0 บวก 0 ได้ 0 6 บวก 2 เป็น 8 1 บวก 3 เป็น 4 จบยังคะ ยังไม่จบนะคะ เราจะต้องนำเอา2จำนวนนี้มาบวกกัน ก็คือ 70 นำมาบวกกับ 480 คุณครูจะไปบวกถัดไปนะคะ เราจะเอา 480 ที่เป็นตัวมากตั้งก่อนก็ได้นะคะ หรือจะเอา 70 ตั้งก่อนก็ได้ การบวกสามารถสลับที่กันได้ อันนี้เราก็เรียนไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ละค่ะ การบวกลบคูณหารระคน เราจะต้องใช้เรื่องที่เราเรียนทั้งหมดเลยนะคะ มาหาค่า มาบวกพร้อมกันเลยค่ะ 0 บวก 0 ได้ 0 8 บวก 7 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 4 ไม่มีตัวบวก บวกกับ 5 บวกกับ 1 นะคะ ก็จะได้เป็น 5 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จะได้ว่า 550 นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่เป็นเลขไทย แบบนี้ถือเป็นอันจบ 1 ข้อ ไม่น่ายากแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการหาร ในเรื่องของการคูณ หรือการบวกลบนะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปใน YouTube คุณครูนะคะ ช่องของคุณครู แล้วเด็กๆสามารถเลือกดูในเรื่องที่คุณครูสอนนะคะ แต่ละเรื่อง ถ้าไม่เข้าใจเรื่องการหารเด็กๆก็ย้อนไปดูเรื่องการหารใหม่นะคะ ที่คุณครูอธิบาย ถ้าไม่เข้าใจเรื่องการคูณ ก็ไปย้อนดูในการคูณได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูจะทำคลิปไว้ให้นี่นะคะ เด็กๆจะได้มาย้อนดูได้ถ้ามีข้อสงสัยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูจะฝากกิจกรรมท้ายหน่วยไว้ให้เด็กๆทำด้วยกันทั้งหมด 7 ข้อนะคะ เพื่อฝึกความเก่ง แล้วก็ดูว่าจากที่ครูอธิบายให้ในคลิปวันนี้เด็กๆมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนนะคะ เราไปดูกิจกรรมท้ายหน่วยกันค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนำโจทย์ในหนังสือเรียนนะคะ หน้า 129 มาแสดงวิธีทำลงในสมุดนะคะจำนวน 7 ข้อด้วยกัน เหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูได้อธิบายไปในต้นคลิปนี้เลยนะคะทำไปทีละข้อนะคะ มีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกัน คุณครูหวังว่าไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ